สัดส่วนหลังทำยี่สิบแปดนิ้วนะคะ
ลดไปตั้งหนึ่งนิ้วแน่
ใช่เลย
มัน work จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามาทำเป็นประจำเนี่ย เอวอาจจะเหลือ ยี่สิบสอง นิ้วก็เป็นไปได้ ค่ะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ healthy มากๆ ก็ยังคงมีปัญหากวนใจนั่นก็คือปัญหาของหน้าท้อง ความรู้สึกของการทำเครื่องนี้เนี่ยก็คือเหมือนโดนดูดแล้วก็ปล่อย แล้วพอทำเสร็จนะคะ รับรองว่า V-line มาอย่างแน่นอนค่ะ คุณพี่ขาจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะคะ คนถามแพรมาเยอะมากค่ะว่าทำยังไงนะคะ ที่จะให้มีหุ่นที่แซ่บเป๊ะปัวและปังขนาดนี้ ค่ะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ healthy มากๆ ออกกำลังกายหนักและควบคุมการทานเป็นอย่างดีค่ะ ก็ยังคงมีปัญหากวนใจนั่นก็คือปัญหาของหน้าท้องนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะ มาดูหนึ่งวันสบายๆของแพรวค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้แพรวมีหุ่นที่เป๊ะปังกับที่นี่เลยค่ะ SparSha เรื่องดูแลรูปร่างและผิวพรรณนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก SparSha แน่นอนค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาเด่นแล้วก็ดังมาก อยู่มามากกว่า ยี่สิบ ปีเลย บอกเลยนะคะว่าใครมีปัญหาส่วนไหนที่นี่เขาจัดการให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ปกตินะคะพาจะมาทำ Body Contouring ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณแพรขึ้นเครื่อง Analyzer ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอหน้าจอแสดงคำว่า start เราค่อยกดปุ่มได้เลยนะคะ ค่ะจากผลของค่าสแกนนะคะตัว บี เอ็ม ไอ ค่ะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ค่าไขมันก็ไม่ได้เกินมากนะคะ แต่ในส่วนของมวลกล้ามเนื้อค่ะ อาจจะมีการเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยในการใช้พลังงานให้ได้ต่อหนึ่งวันได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้ รูปร่างและสัดส่วนน้ำหนักอาจจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงมาก
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักกำหนดอาหารค่ะ ขอถามแทนเพื่อนๆนิดนึงว่าจะต้องเป็นคนมีนิสัยการกินแบบไหน มีไลฟ์สไตล์แบบไหนถึงจะสามารถเข้าโปรแกรม Body Contouring ได้คะ
จริงๆแล้วนะคะในส่วนของโปรแกรม Body Contouring นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีน้ำหนักน้อยหรือว่าน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของพฤติกรรมการทานอาหารนะคะ ต้องมีการควบคุมอาหารไปด้วยค่ะ
อย่างแพรเองอ่ะแพรจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าท้อง ก็เลยอยากจะปรึกษาว่าเราควรที่จะควบคุมหรือว่าควรที่จะทานไม่ทานอะไรเพื่อที่จะเป็นการช่วยลด เพราะว่าผู้หญิงอะมันมีปัญหาหน้าท้องน้อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเข้าใจค่ะ ก็ในส่วนของผลวิเคราะห์ร่างกายของคุณแพรวโดยภาพรวมนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเลยค่ะ ในส่วนของค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ body fat นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ ในส่วนของตัวที่เป็นปัญหานะคะ ก็จะมีแค่ในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อค่ะ ที่คุณแพรวอาจจะสามารถแบบเพิ่มเติมได้อีกค่ะ เพราะว่าการที่คุณแพรวเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของระบบเผาผลาญในร่างกายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของโปรแกรม Body Contouring นะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์กับคุณแพรวเลยค่ะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาในการลดหน้าท้องของคุณแพรวนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณแพรวเนี่ยมีการควบคุมการทานอาหารร่วมกับการออกกำลังกายแล้วก็เข้าคอร์สของทาง SparSha ไปด้วย รับรองว่าคุณแพรวจะต้องมีรูปร่างและก็สัดส่วนที่กระชับมากขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้
ทาง SparSha ของเราก็มีนักกำหนดอาหารที่คอยดูแลทางออนไลน์ด้วยนะคะคุณแพรว
อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังงั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยซื้อคอร์สไว้แล้วก็สามารถที่จะปรึกษาทางออนไลน์ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือว่าในโลกเลยถูกไหมคะโอ้
ค่ะ ใช่ค่ะสามารถปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ดีมาก โอ้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
สัดส่วนการทำตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ
ยี่สิบเก้าเลยเหรอคะ
ยี่สิบเก้า เลยค่ะ
อืมจริงปะเนี่ย
ใช่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีการแบบแถบทานดึกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าโอเคใช่ค่ะทานดึกเพราะว่า schedule การทำงานมัน มันไม่แน่ไม่นอน
มันไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดว่าพวกอาการบวมน้ำก่อนจะเป็นรอบเดือนพวกนี้มันก็ส่งผลที่ทำให้ร่างกายขยายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่งผล ใช่ค่ะส่ง
โอเคบอกเลยนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยเขาจัดเต็มมากๆไม่ต้องออกกำลังกายหนักไม่ต้องอดอาหารแค่นอนเฉยๆนะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยสัดส่วนก็ลดลงผิวกระชับขึ้นอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะฟินขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะที่เห็นนอนอยู่แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะตัวนี้เนี่ยเขาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นช่วยดีท็อกปรับสมดุลของร่างกายลดอาการบวมน้ำใครที่ออกกำลังกายแล้วน้ำหนักคงที่นะคะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ มาถึงตัวนี้นะคะตอนนี้ตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมนะคะของ SparSha มันจะมีทั้งหมดนะคะสามระบบการทำงานด้วยกันนะคะ
ค่ะ โอ้
การทำงานของคลื่นนะคะ ก็คือมีโปรแกรมสุญญากาศนะคะ
อืม
ช่วยลดสลายเซลลูไลท์แล้วก็ผิวเปลือกส้มตัวนี้รีดไล่ไขมันนะคะแล้วก็จะมีระบบนะคะ
ค่ะ
อาร์ เอฟ นะคะ ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับการเผาผลาญนะคะ ไขมันระดับชั้นลึกสุดนะคะ
โอ้ค่ะ
ตัวนี้จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะ แล้วก็มีระบบของ Roller Infrared นะคะ ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับการเร่งสลายไขมัน แล้วก็การก่อตัวของไขมัน ในอนาคตนะคะ ตัวนี้ก็คือว่ามันจะช่วยเผาผลาญได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ อา
ทำเครื่องตัวนี้หนึ่งเครื่องนะคะ เท่ากับทำสามทรีทเมนต์ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
โอ้เลิศมากช่วยเรื่องของการเผาผลาญไขมันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ
เลิศเลิศจริง
คุณผู้หญิงรู้สึกเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะฟินมากสบายมาก จะเผลอหลับไปหลายรอบแล้วด้วยตอนนี้ มันสบายมากจริงๆทุกคนต้องมาลองกันนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมาก ไม่เจ็บเลยนะคะ ความรู้สึกของการทำเครื่องนี้เนี่ยก็คือเหมือนโดนดูดแล้วก็ปล่อยโดนดูดแล้วก็ปล่อยค่ะ แล้วพอทำเสร็จนะคะ รับรองว่า V-line มาอย่างแน่นอนค่ะ คุณพี่ขาจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะคะ ที่เห็นแสงแดงๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถที่จะกำจัดเซลลูไลท์ได้ลึกถึง สามสิบมิลลิเมตรเลยล่ะค่ะ คุณพี่ค่ะแสงสีแดงตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
ค่ะแสงสีแดงนะคะเป็นแสงบำบัดนะคะแสงสีแดงจะช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะแล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญเซลลูไลท์นะคะแล้วก็ลดการก่อตัวของเซลลูไลท์ที่จะเกิดใหม่ในอนาคตด้วยนะคะกระแสคลื่นเนี่ยนะคะจะลงเหมือนกับเราเอาน้ำหยดลงทิชชู่จะกระจายไปถึงระดับชั้นผิวไขมันเลยค่ะ
แล้วพอจะบอกว่าที่เห็นแบบนี้เนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ เหมือนเรามานวดกับเครื่องแค่นั้นเองค่ะ ความรู้สึกที่พารู้สึกตอนนี้คือแค่อุ่นๆ มันจะมีความอุ่นๆ แล้วก็สบาย ตอนนี้คือจะหลับแล้วค่ะ มันสบายมากจริงๆ สำหรับใครที่มีรอยแตกลายค่ะไม่เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยกำจัดแล้วก็ลดเซลลูไลท์โดยเฉพาะหลายคนที่มีปัญหาของขาไม่กระชับผิวเปลือกส้มต่างๆ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ย work มากๆ ตัวนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีสามสีเลยถูกไหมคะ มันมีสีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด สาม สีนะคะ สีแดงนะคะจะช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะแล้วก็ช่วยสลายเซลลูไลท์ด้วยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ส่วนสีเขียวนะคะจะช่วยลดอาการบวมน้ำนะคะ
โอ
แล้วก็สีฟ้าจะช่วยลดรอยแตกลายค่ะ
้ ตัวนี้นะคะดีอีกแล้วค่ะดีมากๆทุกคนต้องมาลองเลยค่ะสำหรับนางงามแบบแพรวเนี่ยที่ต้องขึ้นเวทีใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดที่โชว์สัดส่วนสำคัญมากๆนะคะเวลาที่เดินบนเวทีเราต้องรู้สึกว่าผิวเราขาเรากระชับถ้าเป็นผิวเปลือกส้มเนี่ยมันไม่ได้จริงๆต้องมาลองนะคะหลังทำเสร็จที่นี่เขาจะมีวัดสัดส่วนให้ด้วยนะคะเพื่อเช็คว่าเริ่มต้นก่อนเราเข้าคอร์สอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่และหลังทำอยู่ที่เท่าไหร่บอกเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาอัปเดตแล้วก็ใส่ใจเรามากๆค่ะ
สัดส่วนหลังทำ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ
อ้า ลดไปตั้งหนึ่งนิ้วน่ะจริงเหรอ
ใช่เลยค่ะ
มัน work จริงๆนะคะถ้าเกิดว่ามาทำเป็นประจำเนี่ยเอวอาจจะเหลือยี่สิบสองนิ้วก็เป็นไปได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเบามากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสัดส่วนลดลงผิวกระชับขึ้นค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเพิ่งออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยแค่นอนเฉยๆให้เครื่องเขาได้ทำงานของเขาไปนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองกันมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังสนใจนะคะเพราะไม่อยากให้พลาดโปรโมชั่นพิเศษเลยล่ะค่ะ เพียงแค่คุณนะคะมาที่ SparSha แล้วบอกว่ามาจากคลิปแพรวค่ะ ก็จะได้รับราคาพิเศษไปเลยนะคะ จากโปรแกรมที่แพรวทำเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แจกเพิ่มไปอีกค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้และโพสต์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะคะ รับฟรีไปเลยค่ะ โปรแกรมวิเคราะห์รูปร่างมูลค่า สี่พัน บาท หรือว่าทรีทเมนต์จัดกรอบรูปร่างมูลค่า สี่พัน บาทนะคะ มีให้ทั้งหมด หนึ่งร้อย สิทธิ์ค่ะจำกัดเพียงแค่ หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าความสวยเนี่ยรอไม่ได้จริงๆค่ะ SparSha สุขภาพดีดูดีทุกวันค่ะ